สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้นะครับเราก็จะมาเตรียมความพร้อมให้กับรถอีกหนึ่งคันที่จะไปส่งลูกค้าที่จังหวัดสกลนครนะครับ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือล้างทำความสะอาดนั่นเอง โดยนะครับ คันนี้เนี่ย เขาจะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด L นะครับ ไม่มีคำว่า ดี เอ แล้วนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเป็น L เฉยๆนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไฟ Daylight นะครับ จัดอยู่ในชุดโคมเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ไฟตัดหมอกเกรด L ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็น่าจะเดินทางกันประมาณสักตีสี่อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อไปส่งลูกค้าเนาะ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ฝากระโปรงใหม่ ลูกค้าจะมารับเอง อ่า โอเคครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ กระจังหน้านะครับ ก็เป็นกระจังหน้าที่ออกแบบให้มีความ ลงตัวมากที่สุดนะครับ เพราะว่าจะเป็นกระจังหน้าสองชั้น ที่เห็นก็จะเป็นขี้นก เพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ รุ่นนี้นะครับ ก็จะได้เจ้าตัวล้อแม็ก สิบหก นิ้ว อ่ะ สิบเจ็ด นิ้วมาจากโรงงานนะครับ ขอโทษที เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ถ่ายเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะครับ นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ระบบกันสะเทือนนะครับ ของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นแคปก็จริง แต่ว่าเขาจะใช้ แบบอิสระนะครับ อิสระปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริง แล้วก็เสริมด้วยโชคอัพแก๊สนั่นเองนะครับ แม็ก สิบเจ็ด ตัวนี้ยังเป็นแม็กลายเดิมนะครับ อ่า จะเป็นยังเป็นแม็กลายเดิม ลูกค้าให้ดูวันให้หาวันดี อ่า เดี๋ยวถ้าลูกค้าจะให้มีการใส่แม็กใส่เลย เดี๋ยวต้องรบกวนให้โอนเงินเข้าบริษัทก่อน เดี๋ยวต้องแจ้งลูกค้านะครับ อันนี้ก็ สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ด นะครับ อืม อ่ะ โอเค ลืมปิดโหมดเครื่องบินนะครับ ลูกค้าก็ยังส่งข้อความมาได้ โดยปกติถ่ายวิดีโอนี่จะเปิดโหมดเครื่องบินไว้กันคนโทรเข้าโทรออกเนาะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีคนโทรเข้าแล้วมันจะตัด ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว กระจกด้านข้างที่เขาจะมีนะครับ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี หน้าหนาวฝุ่นถือว่าเยอะมากๆ นี่เดี๋ยวต้องรีบไปล้างให้ลูกค้า ตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ ถ้าเป็นเกรด L เนี่ยเราสามารถยกได้แบบนี้เลย ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เสาอากาศก็จะเป็นเสาอากาศทรงมาตรฐาน เหมือนเกรด M ใช้นะ พรุ่งนี้นะครับจะไปกับพี่ไก่นั่นเอง แล้วก็ไปขอนแก่นก็จะไปกับพี่ไก่นะครับ อ่า ตัวนี้ อ่า ที่ ชาร์จรองมือเปิดนะครับ โดยปกติเนี่ย มันจะไม่มีให้นะครับ แต่ว่าเราก็ติดเข้าไป แต่ว่าตัวโครเมียมตัวนี้เขาจะมีมาอยู่แล้ว เกรด L ไม่มีสัญญาณการขโมยนะครับ ทุกคนที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเข้าไป ก็ จะเป็นเจ้าตัว roll bar นะครับ สี่คูณสี่ ของ Rhino นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ บอกเลยว่าเหนียวมากๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆ อันนี้ก็คือถ้าลูกค้าอย่างลูกค้าทำรับเหมาหรือทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มีต้องต้องการพาดท่อประปา หรือว่าพวกเหล็กเส้นอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ได้เลยตัวนี้นะครับ เขาจะมีด้านข้างให้ด้วย โอ้ สไตล์แต่ง สี่คูณสี่ นะครับ ตัว roll bar ตัวนี้ก็จะมีหูร้อยเผื่อมัดด้วยนะครับ ใช้ได้จริง ตัวนี้ แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับ พวกช่วงล่างอะไรของเขาเนี่ย การวางตำแหน่งของแหนบนะครับ แหนบจะถูกวางไว้บนเพลานะครับ ทุกคน ไม่ทราบว่าคลิปที่แล้วพูดผิดไหมนะครับ แหนบด้านล่างเนี่ยใหญ่ที่สุดเลยนะ เนี่ย ด้านบนก็จะยาวที่สุดนั่นเอง ตัวยางอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วเช่นเดียวกัน เกรด L นะครับ อ่า สีเทาแลมโบที่เราเห็นเนาะ จะได้ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยใหม่ฝาตัวปิดฝาท้ายเรามีมา มีมาให้แล้วนะครับทุกคน อ่า เพราะว่าตรงเนี้ยสันตรงเนี้ยเขาจะใหญ่ขึ้น เรียกคำว่าสันนะครับ ใช้คำว่า อ่า ลักษณะการทำงานของมันก็จะคล้ายๆสปอยเลอร์นะครับ เวลาที่ลมเนาะเข้ามาจากฝาท้าย เวลาลมอ่ะวิ่งผ่านใช่ไหม ปกติลมมันจะเข้าไปในกระบะแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการดึงตัวรถไว้นะครับ เขาก็จะทำตัวนี้ให้มันยาวขึ้น ให้มันนั่นขึ้น เพื่อที่เวลาลมขึ้นมาปุ๊บปิ้นออกปิ้นออกอย่างเงี้ย เออ อธิบายน่าจะอธิบายแล้วยิ่งงง <laughs> เอ้ย เหมือนไม่ค่อยสบายด้วยช่วงนี้นะครับ พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> แต่ก็ยังจะเสียชีวิตไม่ได้เพราะว่าหนี้เยอะนั่นเอง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับของคุณคำรณเนี่ยก็จะมีการใส่ตัวเกจวัดบูทด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันฝั่งนู้นนะ นี่ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มีการแต่งให้ลูกค้า เครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อืม นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่จะเป็นตัวเกจวัดบูทนะครับ ตอนแรกจะใส่ตัวที่เป็นเกจวัดก็เรียกตัวตัวดิฟฟี่ฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยลูกค้าน่ะกลัวว่าแสงมันจะจ้าใช่ไหมครับ เวลาขับรถก็โอเคใส่แค่ตัวเกจวัดบูทอย่างเดียวนะ รุ่นนี้นะครับเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับเจ้าตัวพวงมาลัยแบบ multifunction อ่าวัสดุที่ใช้ทำนะครับก็จะเป็นเจ้าตัววัสดุคล้ายหนังเป็นยูริเทนนะครับแข็งแรงทนทานใช้งานได้ยาวนานแล้วก็รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับ multifunction คุณสามารถรับสายโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยไม่มี cruise control ให้นะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอมาตรฐานนะแสดงข้อมูลการขับขี่ได้เหมือนกันนะครับพวกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงวัดรอบนะครับตัวเข็มไมล์ก็จะเป็นดิจิตอ่าเป็นเป็นอนาล็อกนะครับเป็นตัวเข็มเข็มแท้ๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเขา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน ขายดีมากนะครับแล้วทีนี้ตัวหน้าจอนะครับตัวนี้เดี๋ยวขอดูนิดนึง อ่าเขาจะบอกองศาการเอียงของตัวรถได้แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ อยากเห็นนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อน ก็คือปกติเนี่ย เกียร์ถอยเนี่ยนะครับตัว L ที่เราเคยใช้เนาะ ที่เราเคยใช้เนี่ย ที่เป็นออโต้นะที่เป็นเกียร์ออโต้ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวพวงมาลัยเวลาที่เราหมุนซ้ายหมุนขวาเนาะเส้นกะระยะนะครับเขาจะหมุนตามแต่เรามาดูว่าถ้าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยเขาจะหมุนไหม หน้าจอจะเป็นแปดนิ้วนะ อ่ะ ไม่หมุน แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึง เรื่องการตั้งค่าเดี๋ยวภาษา อ่ะเป็นภาษาไทยเขาเปลี่ยนภาษาไทยเลยแล้วทีนี้ก็จะมีคำว่ากล้อง นี่เส้นกะจะมีเส้นกะระยะเฉยๆนั่นแสดงว่า ตัวเกรด L นะครับตัวเกรด L เนี่ยที่จะได้ตัวเส้นกะระยะหมุนตามพวงมาลัยเนี่ยต้องเป็นเกียร์ออโต้ ถ้าเป็นเพราะว่าเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะมีพวกระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอะไรมาให้ถูกไหมอืมมันน่าจะเกี่ยวกันประมาณนั้นแหละถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็คือไม่หมุนตาม แล้วก็ถ้าตัวไหนได้เส้นหมุนตามนะเขาจะมีบอกองศาของพวงของพวงมาลัยให้ด้วยตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ตัวแอร์นะครับเดี๋ยวดับเครื่องก่อนตัวแอร์ก็จะเป็นตัวแอร์ แบบตัวเกรด Z เลยนะครับใช้ตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ เกียร์รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาหก speed นะแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปส่งที่ลูกค้าไปส่งลูกค้าที่สกลเนี่ยรับรองนะครับเกียร์ตัวนี้ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องแล้วก็ขับได้สนุกแล้วก็มันมากๆเลยทีเดียวบอกเลยบอกเลย อ่ะโอเคก็อาจจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะก็เหมือนเจ็บคอนิดนึง <laughs> อ่ะโอเคก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ